สงสัยกันมั้ย ทำไมคนจีนถึงเรียกผมหน้าม้าว่าหลิวไห่ หลิวไห่ ทรงผมยอดฮิตที่ครองใจสาวๆมาทุกยุคทุกสมัย หลายคนอาจจะรู้ว่าไห่ในภาษาจีนแปลว่าทะเล แต่หลิวไห่ในที่นี้กลับหมายถึงผมหน้าม้า วันนี้จีนไทยนิวส์ได้รวบรวมข้อมูลและประวัติศาสตร์ทรงผมหน้าม้ามาไว้ที่นี่แล้ว ตำนานแรก ในวัฒนธรรมจีนมีความเชื่อเรื่องเทพเจ้าอยู่มากมาย ในสมัยราชวงศ์ถัง มีตำนานของเทพเจ้าเด็กองค์หนึ่ง นามว่าหลิวไห่ฉาน เป็นเทพสัญลักษณ์ของการให้ทานและโชคลาภว่ากันว่า ทรงผมของเทพหลิวไห่ฉาน มีลักษณะเป็นผมหน้าม้าสั้น ปลกกลางหน้าผาก ดูบริสุทธิ์และน่ารัก ด้วยเหตุนี้ เวลาบรรดาจิตรกรวาดรูปเทพเจ้าเด็ก จึงมักใช้ลักษณะของเทพหลิวไห่ฉานเป็นต้นแบบ โดยมีผมหน้าม้าสั้น ขี่คางคกพร้อมถือเงินในมือทำให้คนทั่วไปเรียกทรงผมหน้าม้าว่าหลิวไห่ตามชื่อของเทพเจ้าองค์นี้นั่นเอง ตำนานที่ 2 ในอดีต ทรงผมถือเป็นเครื่องมือที่ใช้บ่งบอกอายุ หรือช่วงวัยของคนตามธรรมเนียม เด็กผู้หญิงเมื่อถึงวัย 15 ปีต้องรวบผมขึ้นแล้วใช้ปิ่นปัก ส่วนเด็กผู้ชายจะเกล้าผมเป็นมวย พอเข้าสู่ช่วงอายุ 20 ปี ชนชั้นสูงในสมัยจีนโบราณ จะมีการทำพิธีสวมกวานหรือเครื่องประดับครอบมวยผมบนศีรษะ เพื่อแสดงถึงวัยบรรลุนิติภาวะ แต่หากยังไม่บรรลุนิติภาวะ เด็กผู้ชายมักจะไว้ผมบริเวณข้างศีรษะทั้งสองข้าง เรียกว่าเจ้า ส่วนเด็กผู้หญิงจะปล่อยผมหน้าม้าไว้กลางหน้าผาก เรียกว่าเหมาดังนั้นทรงผมของเด็กสมัยก่อนจึงเรียกรวมกันว่าหลิวไหฟ้า ซึ่งแปลตรงตัวว่าทรงผมที่เด็กทำประจวบกับในสมัยถังมีตำนานหลิวไห่ฉานหยอกล้อกับคางคกทองทำให้คนโบราณออกเสียงคำว่าหลิวไห่และหลิวไหคล้ายกันอยู่บ่อยครั้ง จนเกิดการใช้แทนความหมายว่าผมหน้าม้า อีกหนึ่งเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับผมหน้าม้าเกิดขึ้นในยุคของจักรพรรดินีอู่เจ๋อเทียนหรือบูเช็กเทียน ครั้งนั้นเกิดเหตุการณ์ปราบกบฏขึ้น โดยในกลุ่มกบฏกลับมีซ่างกวนหว่านเอ๋อหญิงสาวผู้เป็นราชเลขาของพระนางอยู่ด้วย พระนางอู่เจ๋อเทียนทรงพิโรธอย่างมากและสั่งลงโทษนาง แต่ภายหลังถึงได้รู้ว่านางเข้าร่วมเพราะต้องการสอดแนมและช่วยเหลือตน ถึงแม้จะรู้สึกผิดเพียงใด แต่กษัตริย์ตัดแล้วห้ามคืนคำ การลงทัณฑ์ด้วยการสักรูปดอกบ๊วยกลางหน้าผากของซ่างกวนหว่านเอ๋อจึงยังคงต้องดำเนินต่อไป นอกจากนี้บางตำนานก็เล่ากันว่ารอยสักรูปดอกบ๊วยกลางหน้าผากของซ่างกวนหว่านเอ๋อเกิดจากที่นางไปมีความสัมพันธ์กับชายคนโปรดของพระนางอย่างจางชางจง เมื่อถูกจับได้จึงถูกลงโทษ ถึงอย่างไรรอยสักนี้ก็ถือเป็นความอัปยศยิ่ง แต่ด้วยสติปัญญาอันชาญฉลาดของซ่างกวนหว่านเอ๋อเธอจึงแก้ไขปัญหาด้วยการตัดผมหน้าม้าเพื่อปกปิดมันและเรียกทรงผมนี้ว่าหลิวไห่ เมื่อบรรดาเหล่านางสนมในวังเห็น ก็รู้สึกว่าผมทรงนี้ช่างงดงาม ทั้งยังเพิ่มพูนเสน่ห์จึงพากันทำตาม จนกลายเป็นทรงผมยอดฮิตและตกทอดมาจนถึงปัจจุบัน